สวัสดีครับ สวัสดีอีกครั้งครับเพื่อนๆ พบกับโด่งเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับโด่งจะพาเพื่อนๆทุกคนนะครับ อัปเดตเส้นทางหนึ่งนะครับ ที่เป็นเส้นทางที่ใช้สัญจรกันมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวหรือการขนส่งนะครับ เส้นทางนี้นะครับก็คือเส้นทางจากจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ไปจังหวัดแพร่นะครับ ผ่านเขาพลึงนะครับ ซึ่งเส้นทางนี้นะครับรถใช้เยอะมากแล้วก็ได้ข่าวมาว่าปัจจุบันนี้นะครับกำลังมีการปรับปรุงซ่อมแซมนะครับ ช่วงนี้เส้นทางนี้จะเป็นยังไงนะครับ อัปเดตเลยครับ วันนี้วันที่ 25 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2565 นะครับ วันนี้เราไปชมและอัปเดตเส้นทางนี้กันครับ ไปครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ จังหวัดอุตรดิตถ์ครับ และแยกตรงนี้นะครับ เราก็จะเลี้ยวซ้ายตามป้ายนะครับแล้วก็ไปที่ถนนหมายเลข 11 นะครับ
อีก 300 เมตรเมื่อถึงวงเวียนใช้ทางออกที่สอง
ที่จังหวัดแพร่นะครับ โดยภารกิจวันนี้นะครับ ผมจะเดินทางพาเพื่อนๆทุกคนนะครับ อัปเดตแล้วก็ชมเส้นทางจากจังหวัดอุตรดิตถ์ไปจังหวัดแพร่นะครับ ซึ่งตอนนี้เส้นทางนี้จะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็วิวจากอุตรดิตถ์ไปแพร่เนี่ยจะสวยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยววันนี้ไปชมในทริปนี้พร้อมกันครับ เป็นวงเวียนขนาดใหญ่นะครับ ที่เพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆเลยนะครับ ทำให้แยกตรงนี้เนี่ย ลดภาระของช่วงเทศกาลที่มีรถวิ่งกันเยอะๆได้ดีเลยครับ
เบี่ยงซ้ายเล็กน้อยเข้าสู่ถนนหมายเลข 11
พอเราออกจากตัวจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ด้วยแยกเมื่อสักครู่นี้นะครับ ด้านหน้าเราก็คือถนนหมายเลข 11 นะครับ มุ่งหน้าที่เด่นชัยนะครับ
ขับต่อไปอีก60 กิโลเมตร
ตอนนี้ถนนเนี่ย เป็นถนนคอนกรีตนะครับ โหเลนเยอะมาก ก็ประมาณ4เลนนะครับ เป็นช่วงเส้นทางที่ขับง่ายเลยครับช่วงนี้ ตอนนี้นะครับ ระยะทางโชว์อีกประมาณ 61 กิโลนะครับ ถึงจังหวัดแพร่ ในช่วงเส้นทางตรงนี้มีการปรับปรุงถนนใหม่นะครับ เพื่อนๆที่เดินทางมาก็ระมัดระวังนะครับ ยิ่งเวลาเดินทางมาเวลากลางคืนนะครับ เพราะว่าถ้าเจอบางช่วงที่เขาไม่ได้ติดไฟหรือว่าไฟมันเสียนะครับ แล้วมาเจอถนนแบบนี้เนี่ยอันตรายมากนะครับ ถ้าขับมาด้วยความเร็วสูง หลายๆ ครั้งเราจะเห็นนะครับว่า มันมีการเกิดอุบัติเหตุกับการสร้าง ถนนนะครับ เนื่องจากว่าเวลากลางคืนนะครับ อาจจะเกิดปัญหาที่พวกไฟเตือนหรือว่าไฟสองทางเนี่ยมันดับลงนะครับ เราจะเห็นบ่อยมากกับอุบัติเหตุที่ร้ายแรงนะครับ เนื่องจากว่า คนที่ไม่ได้เคยชินเส้นทางแล้วไม่ได้ใช้เป็นประจำเนี่ยแล้วขับมาด้วยความเร็วสูงนะครับ แล้วก็ไม่เห็นว่าถนนมีการปรับปรุงนะครับ เพราะฉะนั้นรถก็จะเสียหลักเสียการทรงตัวนะครับ แล้วก็พุ่งชนพุ่งตกถนนอย่างแรงเลยนะครับ ยังไงก็ช่วงนี้นะครับ อัปเดตล่าสุด วันนี้อัปเดตเส้นทางนะครับ วันที่ 25 กุมภาพันธ์นะครับ พ.ศ. 2565 นะครับ ช่วงแยกเข้าวนอุทยานเขาพลึงนะครับ มีการปรับปรุงถนนนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่เดินทางในช่วงนี้นะครับ ก็ระมัดระวัง ตรงจุดนั้นด้วยนะครับ แต่พอผ่านจากช่วงตรงแยกที่จะแยกเลี้ยวซ้ายไปที่ วนอุทยานเขาพลึงนะครับ ก็ ยังไม่มีการปรับปรุงมาถึงจุดนี้นะครับ ถนนก็ยังเป็นปกติดีนะครับ และตอนนี้นะครับ เรากำลังขับรถเข้าสู่ช่วงถนนที่สวยที่สุดของเส้นนี้นะครับ หลายๆคนบอกว่าถนนจากจุดนี้นะครับ จนถึงจุดชมวิวเขาพลึงนะครับ ตอนช่วงที่ทำเสร็จใหม่ๆเนี่ยเป็นถนนที่วิวสวยงามมากเลยครับ แต่ถ้าใครที่เดินทางมาในถนนเส้นนี้นะครับ ต้องระมัดระวังนิดนึงเนื่องจากว่า ถนนเส้นนี้โดยส่วนมากเนี่ยรถสัญจรใช้ความเร็วเยอะมากนะครับผมเห็นแต่ละคันนี่โหขับเร็วกันสนุกสนานเลยครับ ตอนนี้ก็เริ่มขึ้นเขาแล้วนะครับ วันนี้ปลายทางอยู่ที่จังหวัดแพร่นะครับ ผมก็พยายามที่จะหาจุดกางเต็นท์สวยๆนะครับ เพื่อจะไปปิด EP สวยๆให้เพื่อนๆได้ชมวิวจังหวัดแพร่กันนะครับ ตอนนี้ขึ้นเขายาวเลยครับ น้อยเส้นทางนะครับ ที่จะเป็นเส้นทางขึ้นเขาแล้วก็เป็นถนนสี่เลนแบบนี้นะครับ แต่ว่าทางช่วงภาคเหนือเนี่ยเราจะเห็นหลายเส้นทางนะครับ เนื่องจากว่าถนนเส้นนี้เป็นถนนที่รถใช้เยอะนะครับ ทั้งการขนส่งแล้วก็การท่องเที่ยวนะครับ ยิ่งหลายๆคนเนี่ยอยากดูเส้นทางนี้มากๆ เนื่องจากว่าหลายๆคนก็เลือกใช้เส้นทางนี้นะครับ โดยเดินทางจากอุตรดิตถ์นะครับ แพร่แล้วก็ต่อด้วยจังหวัดน่านนะครับ เนี่ยครับวิวถนนสี่เลนตลอดเลยครับ ก็จะมีป้ายเตือนนะครับ พวกโค้งอันตรายนะครับ เวลาเราขับรถในเส้นทางแบบนี้เนี่ย วันที่อันตรายที่สุดผมว่าน่าจะเป็นวันที่ฝนตกหนักนะครับ แล้วก็ไอ้ร่องระบายน้ำอย่างเงี้ยครับ ยิ่งเป็น barrier คอนกรีตแบบนี้นะครับ แล้วมีร่องระบายน้ำซ้ายขวาเนี่ย ถ้าวันไหนที่ฝนตกหนักนะครับ แล้วร่องระบายน้ำเนี่ยเขาตันใช่ไหมฮะ มันก็จะกลายเป็นถนนเนี่ยเป็นท่อส่งน้ำชั้นดีเลยครับ น้ำก็จะไหลบนถนนแล้วก็เอ่อนะครับ คราวนี้พอมันเอ่อเนี่ยจุดที่จะอันตรายก็คืออย่างเงี้ยครับ เหมือนมันเอ่อมาจนถึงท้องถนนที่ตรงเนี้ย แล้วก็น้ำมาเอ่อตรงเนี้ย พอเราขับรถมาถึงตรงนี้ฮะรถมันจะล่อนน้ำครับ พอรถมันล่อนน้ำมันก็จะเหินข้ามไปฝั่งนู้นเลยครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่ขับรถนะครับ ต้องเช็คสภาพยางดีๆนะครับ แล้วก็ดูว่ายางเราเนี่ยยังอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้หรือเปล่านะครับ ยิ่งช่วงหน้าฝนหรือวันที่ฝนตกเนี่ย ถ้ายางเราไม่พร้อมใช้หรือว่ายางเราเนี่ยไม่เหมาะกับถนนเปียกนะครับ ถนนเส้นนี้นะครับผมว่าการก่อสร้างเนี่ยค่อนข้างดีเลยครับ เนื่องจากว่า ตั้งแต่สร้างมาแรกๆครับผมมาขับมอเตอร์ไซค์เที่ยวนะครับผมก็รู้สึกว่าถนนเส้นนี้มันสวยนะครับ แล้วก็ปัจจุบันผ่านมานานแล้วประมาณสัก4 ปีแล้วผมก็ยังเห็นว่าถนนเส้นนี้ยังสภาพดีอยู่นะครับ การก่อสร้างนี่โอเคมาก ยิ่งช่วงทำเสร็จใหม่ๆนี่โอ้โหสวยเลยครับถนนสีดำเรียบเลยครับ ตอนนี้ก็อาจจะมีถนนแบบเป็นคลื่นบ้างนะครับแต่ว่าไม่ได้ผิวถนนไม่ได้แตกเสียหายนะครับ ถนนเส้นนี้คนใช้รถค่อนข้างเยอะทั้งรถส่วนตัวแล้วก็รถบรรทุกนะครับ เนื่องจากเป็นสายเมนหลักๆของการ ขนส่งทางภาคเหนือเลยนะครับ เส้นทางค่อนข้างสวยขับรถชิลๆเลยครับ แต่บางช่วงก็ต้องระมัดระวังนะครับเนื่องจากว่าเขาใช้ความเร็วกันเยอะนะครับ ตอนนี้เราถึงแล้วนะครับเขาพลึงนะครับ กำลังขึ้นสู่เขาพลึงนะครับ ซึ่งเขาพลึงเนี่ย เขาจะมี จุดชมวิวนะครับสวยมาก แล้วก็มีร้านอาหารมีห้องน้ำนะครับถ้าใครที่อยากพักรถหรืออยากชมวิวก็แวะได้นะครับ ใน EP ที่แล้วผมเคยพาแวะชมวิว สวยดีครับ ครั้งที่แล้วพาคุณพ่อคุณแม่แวะถ่ายรูปกันใหญ่เลยครับท่านชอบมากเพราะว่า ถ้าไม่ได้ผ่านมาในเส้นทางนี้หลายปีแล้วนะครับ พอได้กลับมาเห็นอีกครั้งเห็นความเปลี่ยนแปลงของเส้นทางอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกตื่นเต้นนะครับ ผมว่าทุกๆ 4-5 ปีเนี่ยถนนเนี่ยมีการปรับปรุงมีการเปลี่ยนแปลงวิวทิวทัศน์มีการสร้างใหม่เนี่ย แล้วทุกๆการเดินทางที่เราเดินทางไปนะครับผมว่า แค่วิวในเส้นทางนะครับแล้วก็ เราเห็นการเปลี่ยนแปลงของเส้นทางนะครับ การเปลี่ยนแปลงของถนนเนี่ย บางทีคนที่เดินทางเที่ยวบ่อยๆเนี่ยเขาก็รู้สึกตื่นเต้นนะครับอย่างตัวผมเองเนี่ย ผมจะตื่นเต้นตั้งแต่การออกจากบ้านนะครับแล้วก็ทุกๆเส้นทางที่ผมเดินทางไปเนี่ยผมรู้สึกว่า มันยอดเยี่ยมครับการได้เห็นวิวตลอดเส้นทางนะครับการได้มองพัฒนาการของชุมชนแต่ละชุมชนอะไรเงี้ยครับ เหมือนผมได้เที่ยวตลอดทางเพราะฉะนั้นเวลาที่ผมขับรถท่องเที่ยวผมจะรู้สึกว่าผมไม่เบื่อเลยครับ จะขับไปที่ไหนก็ได้จะไกลแบบไหนก็ได้นะครับขอแค่เราได้ดูวิวนะครับ ชมวิวไปเรื่อยๆสองข้างทางนะครับ ทุกอย่างก็จะสวยทั้งกลางทางแล้วก็ปลายทางนะครับเพื่อนๆช่วงนี้เป็นวิวขาขึ้นนะครับ ถนนเนี่ยมีฝั่งละ3เลนเลยนะครับ แต่เราจะเห็นนะครับว่าฝั่งซ้ายมือเนี่ยความเสียหายเนี่ย บางจุดก็ค่อนข้างเยอะนะครับ แสดงว่าก็ยังมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ้างนะครับถึงแม้ถนนจะใหญ่ขนาดนี้นะครับ นี่ฮะ ที่พักริมทางนะครับจุดชมวิวข้างบนนะครับ ถ้าเราลงมาเนี่ยถนนช่วงนี้ผมว่าถ้าขาที่ล่องลงมานะครับวิวจะสวยกว่านะครับ แต่ว่าที่เราขึ้นไปแบบนี้ก็จะเป็นวิวอีกแบบหนึ่งนะครับ โค้งข้างหน้าเป็นจุดที่อันตรายนะครับเนื่องจากรถหลายคันบางคนก็ตัดขวาเพื่อเข้าสู่จุดชมวิวนะครับ หรือบางทีรถก็ออกจากจุดชมวิวขวามือตรงนี้มานะครับเนี่ยฮะมันมีช่องตรงนี้นะครับ สองช่องเลยนะครับขวามือตรงนี้ เนี่ยฮะตรงนี้อีกช่องหนึ่งนะครับ เพื่อนๆที่เดินทางมาตรงนี้เนี่ยระวังรถตัดออกมาจากจุดชมวิวด้วยนะครับหรือว่ารถบางคันเขาอาจจะแบบชะลอตัวนะครับเพื่อเลี้ยวผ่านจุดชมวิวนะครับ พอผ่านจุดชมวิวมานะครับก็มีป้ายต้อนรับสู่จังหวัดแพร่เลยนะครับ โอ้ถนนช่วงนี้เหมือนมีการปรับปรุงนะครับเพราะว่าสีถนนเขา ยังสีเข้มๆอยู่นะครับ ทุกครั้งที่เดินทางมาที่นี่ผมรู้สึกว่า ถนนเส้นนี้นะครับไม่ว่าจะเดินทางด้วยมอเตอร์ไซค์หรือรถยนต์นะครับผมรู้สึกว่า เป็นถนนที่ขับแล้วเพลินดีครับ เนื่องจากถนนเขามีขนาดใหญ่นะครับแล้วก็การขึ้นเขาลงเขาเนี่ยไม่ได้ชันมากนะครับ เวลาเราขับดูวิวเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าเราเพลินตาดีนะครับ จริงถนนเส้นนี้อยู่บนเขาเลยนะครับเนี่ยถ้าเราดูจากวิวทิวทัศน์ซ้ายแล้วก็ขวามือนะครับ เพียงแต่ว่าภูเขาแถวนี้เขาจะซ้อนๆกันนะครับ คราวนี้พอเราขับอยู่บนไหล่เขาเนี่ยเราก็เลยไม่เห็นวิวข้างหน้านะครับ ถ้าภูเขาเขาห่างๆกันหน่อยเนี่ยบางทีอาจจะความรู้สึกเหมือนถนนลอยฟ้าก็ได้นะครับ เพราะวิวจริงๆเขาสูงนะครับเนี่ย ถนนเส้นนี้นะครับไม่ว่าวันไหนเนี่ยก็จะเห็นว่ามีการจราจรที่ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ยิ่งโดยเฉพาะวันหยุดเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าจะมีกลุ่มๆเพื่อนๆที่ขับมอเตอร์ไซค์นะครับโอ้ขับเที่ยวกันถนนเส้นนี้เยอะเลยครับ เนี่ยครับ ถนนเนี่ยเขาอยู่สูงนะครับ ตอนนี้แพร่อีก36เด่นชัยแค่20กิโลนะครับ นี่ฮะตอนนี้เราวิ่งอยู่บนเขาเพียงแต่ว่าเรามองไม่เห็นวิวนะครับเนื่องจากว่าเขาเขาซ้อนๆกันนะครับ ถนนเรียบเลยครับ เพื่อนๆหลายๆคนถามผมว่าปกติผมเดินทางขับรถด้วยความเร็วเท่าไหร่ยกตัวอย่างอย่างตอนนี้นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าดูในกล้องเนี่ยมันอาจจะดูเหมือนรถขับเร็วนะครับแต่ว่าถ้าได้เห็นที่ ตรงที่ผมขับจริงๆเนี่ยตอนนี้ความเร็วรถผมแค่80นะครับ ปกติเวลาที่ผมเดินทางถ่ายทำคลิปเนี่ย เวลาที่หลายๆคนถามว่าผมใช้เวลาเดินทางเท่าไหร่เนี่ยผมจะตอบแบบแน่นอนไม่ได้นะครับเนื่องจากว่า เวลาที่ผมถ่ายทำนะครับผมอาจจะแวะหรืออาจจะหาข้อมูลอาจจะจอดอะไรเงี้ยครับ ซึ่งบางทีเนี่ยคนปกติอาจจะเดินทางสัก1ชั่วโมง2ชั่วโมงอะไรเงี้ยผมอาจจะใช้เวลาเดินทาง 4-5 ชั่วโมงนะครับ บางทีข้อมูลอาจจะผิดพลาดต้องขออภัยในจุดนี้ด้วยนะครับ ตรงนี้เป็นทางลงเขายาวแล้วนะครับ ระมัดระวังหน่อยนะครับทางลงเขาเพราะว่า บางทีรถหนักกับรถไม่หนักเนี่ย ระยะเบรกมันต่างกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องดูข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังดีๆนะครับเพื่อนๆ เพราะบางทีถ้ารถหนักมากๆวิ่งตามหลังมาเนี่ยก็อันตรายนะครับเนื่องจากรถหนักเนี่ยระยะเบรกเขาจะไกลนะครับ บางทีเราจะโดนชนท้ายได้นะครับ ที่ทำการตำรวจห้วยไร่นะครับ อำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่จุดนี้ขวามือนะครับจะเป็นจุดที่เขาตั้งด่านสกัดไว้ประจำนะครับ แล้วก็ที่ต้องระวังก็คือถ้ามาจากจังหวัดแพร่นะครับ เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมฮะคือด่านตรงนี้ที่อยู่ตรงหัวโค้งพอดีนะครับแล้วเป็นโค้งที่ลงเขามานะครับ ลงเขามาปุ๊บโค้งปุ๊บเจอด่านเลยนะครับ เวลาที่เรามาจากจังหวัดแพร่นะครับต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าบางทีรถที่ลงมาเร็วเนี่ยแล้วเขาไม่รู้ว่าข้างหน้ามีด่านแล้ววันไหนที่รถมัน ชะลอตัวกันเยอะๆนะครับ ท้ายแถวจะอยู่ตรงหัวโค้งพอดีพอดีเข้าโค้งไปปุ๊บเจอท้ายแถวเลยครับ เพราะฉะนั้นเวลาขับรถมาถึงตรงนี้นะครับก็ระมัดระวังนะครับชะลอกันหน่อยนะครับเพราะเราไม่รู้ว่าท้ายแถวของรถที่ติด ก่อนเข้าด่านเนี่ยท้ายแถวเข้ามาถึงตรงไหนนะครับ พอเราใกล้ถึงแยกเด่นชัยนะครับสิ่งที่เราเห็นก็คือเนี่ยฮะ ร้านขายกังหันแบบนี้นะครับ เยอะมากเลยครับซ้ายขวาขายเหมือนกันเลยครับเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลย เพื่อนๆที่เดินทางมาถึงเส้นทางตรงนี้นะครับก็ จริงๆจริงๆส่วนตัวผมอะ ผมซื้อบ่อยมากนะครับพวกกังหันลมพวกนี้ฮะ เพราะว่า ผมชอบซื้อไปติดที่สวนนะครับแล้วปล่อยให้เขาหมุนอย่างเงี้ยมันสวยดีครับ แต่ว่าบางทีเราเอาไว้กับแดดกับลมบ่อยๆเนี่ย มันก็เสื่อมสภาพเร็วนะครับ แล้วก็จะพังเร็ว แต่ถ้าใครที่เอาไว้ในร่มอย่างเงี้ยผมว่าน่าจะใช้ได้นานอยู่ครับ เพราะหลายๆครั้งที่ผมซื้อไปบางอันก็ใช้ได้นานบางอันก็ใช้ได้แป๊บเดียวอยู่ที่จุดที่เราวางนะครับ แต่ถ้าเจอพวกหน้าฝนลมพายุพัดแรงๆก็ ต้องเวลาผ่านมาต้องแวะซื้อใหม่อยู่แล้ว นะครับเขาจะขายกันเยอะ แต่ละที่ก็จะมีเอกลักษณ์ของตัวเองนะครับสังเกตว่า อย่างตอนนั้นไปอุบลล่าสุดก็ ถนนเส้นหนึ่งเราก็เห็นเขาจะขายพวกแบบ กระดิ่งคล้องระฆังอะไรเงี้ยครับที่เป็นอันใหญ่ๆนะครับที่ไว้ซื้อถวายวัดอะไรเงี้ย เขาก็จะขายกันอยู่แบบแถบเดียวกันเลยนะครับ บางทีเราไปอยากไปเชียงคานเราก็จะเห็นแบบ กลุ่มแม่บ้านหรือกลุ่มร้านค้าที่เขาขายแบบมะพร้าวแก้วอย่างเงี้ยครับก็คือถนนเส้นนี้ก็ขายมะพร้าวแก้วเลยครับ ชุมชนหลายๆชุมชนมีเอกลักษณ์นะครับ เขาจะเลือกขายของที่ เหมือนกันแล้วก็อยู่ในเส้นทางเดียวกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆได้ดูคลิปนี้นะครับแล้วก็มีข้อมูลตรงไหนว่าจังหวัดไหนถนนเส้นไหนนะครับเขาชอบขายอะไรแล้วก็ มีความโดดเด่นของสินค้าเขายังไงก็พิมพ์คอมเมนต์บอกกันได้นะครับจะได้แชร์ข้อมูลกันนะครับเพื่อนๆ โอ้โหถนนช่วงนี้นะครับก่อนถึงแยกเด่นชัยนี่ทำใหม่กริบเลยครับ สวยมากๆเรียบกริบเลยครับ โอ้โห น่าจะเพิ่งทำเสร็จไม่นานนะครับเนี่ย โอ้ขับรถเพลินเลยครับอย่างเงี้ย อ๋อเขาทำถึงประมาณช่วงตรงนี้แสดงว่าเขาค่อยๆทำเป็นช่วงๆไปนะครับ ถนนเส้นนี้น่า จะปรับปรุงตลอดเส้นทางหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าผมเห็นเขาทำถนนหลายช่วงมากเลยครับ ตรงนี้น่าจะเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่กำลังปรับปรุงถนนนะครับ ทางโค้งลงเขาโปรดระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ เดี๋ยวต้องตามดูนะครับว่าเขาติดป้ายเตือนอะไร น่าจะทำทางใหม่นะครับ หรือไม่ก็ตีเส้นจราจร อ๋อ เขาวัดครับ โอเค ดีนะครับที่มี ป้ายเตือนแบบนี้นะครับเนื่องจากว่าจะได้ปลอดภัยทั้งผู้ขับขี่นะครับแล้วก็ปลอดภัยผู้ทำงานด้วยนะครับ เขาน่าจะกำลังวัดอะไรบางอย่างนะครับเพื่อปรับปรุงถนนหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ แต่เป็นว่าช่วงนี้ยังไม่ได้มีการปรับปรุงนะครับผิวถนนยังเป็นปกตินะครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็จะเห็นป้ายนะครับ เมืองแพร่น่าอยู่นะครับประตูสู่ล้านนานะครับ ทุกครั้งที่เดินทางถึงตรงนี้นะครับผมจะรู้สึกว่า เหมือนเป็น อะไรที่ต้อนรับสู่ภาคเหนือนะครับ อาณาจักรล้านนาอะไรประมาณนี้นะครับ ตรงแยกตรงนี้นะครับหลายๆคนก็จะเรียกว่าแยกเด่นชัยนะครับก็ขวามือเนี่ย จะมีร้านขายพวกแบบเฟอร์นิเจอร์ไม้นะครับแล้วก็พวกมีด อุปกรณ์ทำสวนอะไรเงี้ยครับ เยอะเลยครับของฝากแยกตรงนี้นะครับฝั่งขวามือ ผมเห็นตลาดนี้มีมานานแล้วนะครับแล้วทุกวันนี้ก็ยังมีตลาดนี้อยู่นะครับ แต่สมัยแต่ก่อนเนี่ยโอ้โหรถแวะเยอะมากครับ เดี๋ยวนี้ไม่แน่ใจว่านักท่องเที่ยวน้อยลงด้วยสถานการณ์โควิดด้วยหรือเปล่านะครับ ตอนนี้นะครับเราก็จะเลี้ยวขวานะครับแล้วก็เปลี่ยนไปใช้ถนนหมายเลข101นะครับ ตอนนี้เราเลี้ยวเข้าสู่ถนนหมายเลข101แล้วครับ จริงๆแล้วนะครับถ้าจะเป็นแยกเด่นชัยจริงๆก็คือแยกตรงนี้นะครับ เราเลี้ยวขวามาหน่อยนะฮะตรงนี้คือแยกเด่นชัยแต่ว่านักท่องเที่ยวหลายๆคนก็คือจะเรียกแยกที่ผ่านมาติดปากนะครับว่าเป็นแยกเด่นชัยนะครับแต่จริงๆแยกเด่นชัยอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ผิดนะครับก็คือบางทีเขาก็เรียกกันจนติดปากนะครับ ตอนนี้แพร่เหลือ20กิโลนะครับจังหวัดน่าน140กิโลนะครับ โอ้โหแล้วตอนนี้นะครับ พี่หมีดำของผมก็มีอาการ เร่งไม่ขึ้นนะครับ รถเหยียบแล้วเร่งไม่ไปนะครับความเร็ว ปกติแต่ว่าเพิ่มขึ้นแบบช้าๆนะครับเครื่องยนต์ไม่สะดุด ผมว่าผมต้องหาศูนย์บริการเพื่อเข้าตรวจเช็คแล้วครับ เวลาที่เราเดินทางนะครับ แล้วเราสังเกตอาการรถสังเกตเสียงเครื่องยนต์รถดีๆนะครับถ้าเราไม่ได้เปิดเพลงเสียงดังนะครับเรา พยายามโฟกัสกับเสียงรถเสียงยางนะครับ เราจะรู้อาการรถที่เปลี่ยนแปลงทันทีนะครับ ตอนนี้พี่หมีมีอาการเหยียบไม่ขึ้นนะครับแต่เสียงเครื่องยนต์ยังปกตินะครับ คิดว่าน่าจะ มีอะไรบางอย่างเสียแต่ว่าไม่ได้แบบ ร้ายแรงมากนะครับเดี๋ยวต้องหาศูนย์บริการแล้วเข้าตรวจเช็คนะครับ ทุกครั้งที่เราเดินทางแล้วเรารู้สึกว่า รถเรามีอาการผิดปกติผมแนะนำให้ จอดนะครับหรือถ้าเราไม่มั่นใจเราก็ขับรถให้ช้าลงนะครับแล้วก็รีบหาศูนย์บริการหรือว่าร้านซ่อมนะครับเข้าตรวจเช็คโดยด่วนนะครับ เพราะว่าถ้าเราฝืนขับไปไกลไปเรื่อยๆเนี่ยบางทีความเสียหายมันจะมากขึ้นนะครับ เจอเร็วนะครับจอดเร็วเช็คเร็วซ่อมเร็วเนี่ย อาการจะไม่ลามนะครับเพื่อนๆ
ต้องขออภัยในความไม่สมบูรณ์ของคลิปนี้ด้วยนะครับ เนื่องจากวันนั้นเนี่ยพี่หมีดำนะครับมีอาการที่หนักขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่ผมก็ได้นำรถเข้าเช็คที่ศูนย์บริการมิตซูบิชิจังหวัดแพร่นะครับ ก็ต้องขอบคุณมิตซูบิชิจังหวัดแพร่ด้วยนะครับ ที่ดูแลรถผมเป็นอย่างดีวันนั้นนะครับ แล้วก็หลังจากที่เราซ่อมรถกันจนเสร็จเรียบร้อยนะครับทริปนี้เราก็เดินทางต่อไปครับ ขอบคุณสำหรับทุกคนที่ติดตามในคลิปนี้นะครับ ตรงไหนที่ขาดตกบกพร่องหรือไม่สมบูรณ์ต้องขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวไปพบกันใหม่ที่ EP หน้านะครับ สวัสดีครับ